ตะเลอตะเลอ จี พี เอสบ้านเอง
สามสี่เมตรเหรอ เอาเอไปอุ่นต้มเอื้องมาสู้แล้วกินไปข้าว
มันมีตรง <laughs> นี่นะครับ
แสดงแสดงว่า เลี้ยงมาเส้นนี้มาครับ
แมนผมเอิ้นเขามาวัดอิหยังอ่ะวัดที่ผมบอกที่แรกไหม วัดอันวัดนั่นขาไตไหม
บุตร
ยาคาไตนี่ห้างนี่
เออ มันจับไปพุ่นวันนี้ผมก็เลย เอ๊ะมันคือแล้วก็ว่าเขาในอำเภอมันคือสิห่างกันหลายแท้กับอำเภอแต่ดอกว่ามันมาทางบนมันจับมาสามสิบกว่าโลไหม
เรียนเรียนเส้นพุ่นนะเรียนเขาไอ
เออ
้ บ้านยังก็ไอ้ที่เขาจะทางถนนไหม บัว
ไอ้ดอนชมพู นี่ไง
บ้านอีหยังนะที่ไปเขาขายเนื้อพุ่นไหม
น้ำผวาเหรอ
เออดอนผวา
เออ
ดอนผวาเลี้ยวซ้ายเขาพุ่นไปทางพุ่นเลย
อืม
โอ้
ทะลุฝุ่นปัดเลยแหละ
ทะลุปัดบ่บ่
จริงๆแล้วผ่านตรงนั้นมาไม่กี่โลเนาะ
ครับ
อืม
เราบ่ได้เลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวออกพุ่นเลย
อืม
มันก็ตาม จี พี เอส เนาะแล้วมัน
เมื่อกี้
นี่มันตกใจอยู่หมองกันสุดจะปัดแต่มองกันเขาปิดทางนี่ไหมไม่ไปทางไหนเนาะก็บ่รู้ว่ามันเป็นทางกลับรถซ้ำหมองกันนะ
ทาง ทาง ทางไม่ใช่อ่ะ
คิดว่ามันเป็นสะพานข้ามแม่นครับ
ทางไม่ใช่แมนตัวนี้เขาทำเลย
อืม
จังว่าเรา
อา
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าภาพจะเป็นดีหลายต้มบึง
วัดฟ้า
<laughs> สุดยอดครับ
ไอ้นั่นเอ
เว้ยมีรถเนี่ยหามาขายให้เรารถ
อืม
อิ่มคักๆเนี่ย อันแนวนั้นออกบ่ได้ดอกนั่นเออออกกล้องบ่ได้ <laughs> เนี่ยทำมาไงพี่น้องยวดอย่างเดียว <laughs> อึ้งครับอึ้ง
อืม
สุดยอดสุดยอด แน่นอนนี่
ตอนแรกยังไม่ทันใคร
อืม
อืม
มันก็ดิอีกจังสักบักหนึ่งมันก็ดิเต็มท้องแล้ว
ครับ
อืม
นี่หอดเกียดพร้อมเลย
อืม
เมษาเนี่ยเสีย
โอ้พฤษภา
เอาเอานั่นมันก่อนลอกออกก่อนมันกินแมงมาหลาย
อืม แม่นบ่เนี่ย
แม่น
โอ้มันมันมัน
โอ้
เอาเอาใส่มันออกก่อนผมไม่ได้เอาใส่เอาใส่มันออกมัน แมงหลาย
นี่แหล้วแนวมันรสชาติ
มันมีข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวเจ้า
เออมันมันดี
อ่ามีของกินครับ
โอ้มีฮอดเขาวันนี้พี่น้อง
โอ้
ครับ
โอ้
เราตามสบาย
<laughs> ได้บ่
ไว้อยู่
อืม กินได้
แซ่บหลาย
อืม
ต้มอึ่งครับพี่น้อง
ฝนตกจัก
ฝนตกก็จับเขียดจับอึ่งตัวบ้านเนาะเนาะเฮ็ดหยัง <laughs> ยามมื้อแลงยามคืนก็ไปไต่เขียดแล้วมันน้ำห้อยแตกมั้ง
โอ้ยนี่เอาน้ำห้อยห้อยก่อนขี้ไถ ไอ้ไงยังนี่เสมอ นี่นี่หากินง่ายง่ายบอกให้เจ้าไป
ครับ ขอบคุณหลายๆนะ
หนูเป็นเจ้าเป็นผู้หญิงนะคะหนูเป็นเด็กผู้ชายอย่าไปตีเป็นเจ้า
แซ่บหลายแซ่บหลาย
บอกว่านี่เฮ็ดหยัง
ว้าย โอ้
นั่งกินขายแต่เช้าแล้ว
นี่ก็มาจอดพี่น้องอยู่น้ำกันโดนแล้วครับ อยู่น้ำเปิ้นก็ให้คำให้คุณร่ำรวยนะ
นะสี่เจ็ด
วันแรก
แล้ว
วันนี้จังหวัดเลยดิ
เรื่องจริง เขาซื้อแดงเพราะว่า
บรรยากาศบรรยากาศ มา ตึกปลาลูกค้า แต่ว่าหั่น ผักบุ้งหลายครับ มันง่ายแล้ว ดีว่านเหียครับพี่น้อง บุญนะ คือสั่งกัน โอ้เป็นตาหลายอยู่ดิ ปลาเนี่ย
หวานอย่างนั้นสุด
โอ้ยเอาองค์มาจากสามองค์นั่นสิอยู่เพียงนี่
ปีนี้น้ำมันปลาเข็ง ปลาเข็งหลายปีนี้
เห็นไหมบ่อนเต็มเลย
โอ้นึกว่าที่พาลูกสาวมาเล่นนะครับ
โอ้ยแต่มันมัน
ว่าที่หาของฝากใส่
แต่มันมันว่างนี่ผมเที่ยวมาเบิดแต่ว่าเวลาเอามาปุ๊บมันเปลืองงบมาเลย
กินขนมมัดมือ
โอ้ย บ่ต้องห่วงดอกเต็มรถอ้ายะเลย รถแต่แม่นมันมานำบ่ได้สะอาดจังซี่นะ หกเต็มจังหยังเห็นติดบ่ติดหยังไปทั่วเลย
กิน กินซาซ่าอยู่หัน
เออ เฮ้ยเท่ล่ะ โอ้ย โอ้ย สิจับน้ำพอบ่นั่นน่ะฮะ
ตัวเลยว่า
เอาแม่นได้น้องอีกติแม่นบ่ครับท้องบ่ครับเออจักเดือนแล้ว โอ้ หกเดือนสี่เดือนก็ออก
แต่มันปลามันหลง
เอาเบิ่งจักบาทกันพี่น้อง เอาจักบาทหนึง
หนังกำลังมา
อืม นั่นน่ะพุ่นน่ะป๊าดหลายเด้บ่น่ะ
เนี่ยไปตบงูอ่ะ
พุ่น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 พี่น้องมันมันขึ้นมา แต่ว่าปลานั่นมาถ่าแล้วเหียบ่ทันพร้อม ปลามาถ่าก่อนเหีย โอ้ อยู่บ้านลูกค้าครับพี่น้องเอารถมาส่งพุ่นส่งเรียบร้อยแล้วก็ มายังนั่นน้ำเบิ่นเลยล่ะนี่
บ่เปล่าแล้วเนาะ
บ่เบา จังซี่ไปส่งใส่ก็เป็นจังซี่แหละ
ไปไปเดี๋ยวใช้บ้านเดียวกัน
โอ้ย
เออ
ผมผมก็สิวันยังไงหรือ
นี่แล้วเนี่ยมันจังอะ
ถ้าถ้าขยับผักบุ้งจังหน่อยเนาะ มันขึ้นเลยรู้แล้วมันติด
มันเสีย
ติดผักบุ้งรู้
วัน
บุญป้าหลายครับ
ถ้าเรามาเกียร์มัน
หลายหลายหลายพี่น้อง
แม่นก็เอารถติด